สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Lifestyle Channel by Yamaha รายการที่เจาะลึกถึงความเคลื่อนไหวของผู้นำเทรนด์ใหม่ ในโลกแห่งความสร้างสรรค์และแตกต่างของวงการรถมอเตอร์ไซค์สัปดาห์นี้นะคะ เรามีข่าวคราวเรื่องของกิจกรรม โดยเฉพาะในรุ่นของ Yamaha NMAX TECH MAX ซึ่งเป็นทริปสุดแม็กสำหรับชาวแก๊ง NMAX ได้ไป boost Energy กัน ส่วนช่วงที่ 2 ของรายการนั้น เรามีข่าวคราว เรื่องราวของการเปิดประสบการณ์ความมันบนสนามระดับโลกสำหรับชาวบิ๊กไบค์สายสปอร์ตตัวจริง แต่เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นอยากให้คุณผู้ชมนะคะ ติดตามชมจากไฮไลท์รายการกันก่อนได้ณบัดนี้ค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงแรกของรายการ Lifestyle Channel by Yamaha สำหรับชาว Yamaha NMAX TECH MAX พร้อมไหมคะ พร้อมแล้วมารับฟังรายละเอียดของกิจกรรม ที่ทางบริษัทไทย yamaha มอเตอร์สรรสร้างทริปสุดแม็กมาให้กับชาวแก๊งได้ boost Energy กัน มาแล้วสำหรับชาว Yamaha NMAX TECH MAX บริษัทไทย yamaha มอเตอร์มีกิจกรรมมาชวนชาวแก๊งไป Boost Energy พร้อมการขับขี่สุดมันไปกับระบบ YECVT ที่ทาง Yamaha เปิดโอกาสให้ร่วมทริปสุดแม็กซึ่งจะเป็นโอกาสสำหรับชาว NMAX แล้วนะคะ ที่จะไปร่วมทริปสุดแม็กของชาว NMAX ได้ร่วม Boost Energy พร้อมกับการขับขี่ที่สุดจะมันไปกับระบบ YECVT และพร้อมจะพาลุยทุกการเดินทาง เพื่อเป็นการเปิดประสบการณ์ให้กับชาว Yamaha NMAX TECH MAX ไปดูรายละเอียดของทริปนี้กันนะคะ ซึ่งเป็นทริปที่บริษัทไทย yamaha มอเตอร์สรรสร้างขึ้นให้กับชาว NMAX โดยเฉพาะในงานฟรีกิจกรรมสุด Exclusive เรียนรู้วิถีชุมชน ดื่มด่ำไปกับธรรมชาติให้เต็มปอด ไร่อ้อมกอดภูเขาแม่ฟังแล้วเคลิบเคลิ้มกันเลยทีเดียว และยังฟรี ลิ้มรสอาหารต้นตำรับชาววัง จากร้านมิชลิน 3 ปีซ้อน และที่สุดของความเป็น Exclusive มากกว่านั้นยังฟรีที่พักในตัวเมืองเชียงใหม่ เที่ยวกันแบบสบายๆ ชิลๆกิจกรรมนี้เปิดให้ลงทะเบียนกันแล้วนะคะ ตั้งแต่วันนี้ถึง 13 พฤศจิกายน 2568 ปักหมุดกิจกรรมได้เลยนะคะ ตั้งแต่วันที่ 15-16 พฤศจิกายน 2568 ณ จังหวัดเชียงใหม่ และในขณะนี้ก็ได้เริ่มมีลมหนาวอ่อนๆ มาให้กับชาว NMAX ได้สัมผัสกันแล้ว ซึ่งเป็นลมหนาวแรกของปี 2568 ชาว NMAX จะพลาดได้ยังไงคะกับทริปนี้ คุณผู้ชมที่ขับขี่ Yamaha NMAX TECH MAX สามารถลงทะเบียนผ่าน QR Code และกรุณาระบุเลขเครื่องรถมอเตอร์ไซค์ของท่านในแบบฟอร์มลงทะเบียน และที่สำคัญหลังการลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะมีเจ้าหน้าที่ที่ติดต่อกลับไปในภายหลัง รอกันนิดหนึ่ง เอาจริงๆนะคะก็ไม่อยากให้ชาว NMAX ได้พลาดกิจกรรมสุด Exclusive NMAX YECVT Journey ดิฉันขอย้ำอีกครั้งนะคะ ชาว NMAX สามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 13 พฤศจิกายน 2568 และชาว NMAX ก็สามารถปักหมุดกิจกรรมได้เลยนะคะ ในวันที่ 15 ถึง 16 พฤศจิกายน 2568 ณ จังหวัดเชียงใหม่เจ้า คุณผู้ชมจะเห็นนะคะว่าผู้ที่ใช้รถจักรยานยนต์ yamaha แทบจะทุกรุ่นเลยค่ะ ทางบริษัทไทย yamaha มอเตอร์ได้ร่วมสรรสร้างกิจกรรมดีๆ เพื่อเป็นการเปิดประสบการณ์การขับขี่ มีกิจกรรมดีๆ แบบนี้ตลอดทั้งปี ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมการท่องเที่ยว หรือลงสนามแข่งขัน ให้ได้ test รถกันแบบ ฉ่ำว้าวกันเลยทีเดียว เอาละค่ะ เรามาทำความรู้จักกับ Yamaha NMAX กันสักนิดค่ะ Yamaha NMAX นั้นมาในคอนเซปต์ boost โลก automatic สู่ความพรีเมียมใหม่ สปอร์ตเร้าใจเกินห้าม ซึ่งเป็นรถ automatic พรีเมียมสปอร์ตในขนาด 155 ซีซี ซึ่งมีดีไซน์พรีเมียมสปอร์ตใหม่ และได้ถูกปรับแต่งสู่ความสมบูรณ์แบบรอบคัน มาพร้อมเทคโนโลยีใหม่เหนือระดับ ถือว่าเป็นครั้งแรกในกลุ่มของรถสกูตเตอร์ในคลาส 150 ซีซี ที่มีวิวัฒนาการไปอีกขั้น เพื่อการตอบสนองทุกความเร้าใจ และยังมีฟีเจอร์ล้ำสมัยให้ความสะดวกสบาย ถ้าคุณผู้ชมพร้อมที่จะเปิดโลกใหม่ๆในการขับขี่รถ automatic ดิฉันขอแนะนำนะคะ Yamaha NMAX ให้ความภูมิใจไปกับความมีระดับพร้อมประสบการณ์ในการขับขี่ที่สุดเร้าใจยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับ Yamaha NMAX ในปี 2025 นั้นมีให้เลือกกันถึง 2 รุ่น คือ Yamaha NMAX TECH MAX ซึ่งมาพร้อมกันถึง 2 สีอาทิ สีน้ำตาลดำ สีเทาดำ พร้อมวางจำหน่ายแล้ววันนี้ในราคากลางเริ่มต้น 113,500 บาท รุ่นนี้ดิฉันขอแนะนำนะคะ มีออปชั่นและทุกอย่างให้กับคุณผู้ชมได้ครบครัน สะดวกสบาย พร้อมเดินทางไกลไปกับทริปนี้ค่ะ และอีกหนึ่งรุ่นของ NMAX นั้นคือ NMAX Standard มาพร้อมกันถึง 4 สี อาทิ สีแดง สีฟ้า สีดำ และสีขาว วางจำหน่ายแล้วในราคากลางแนะนำเริ่มต้น 98,500 บาท โดยทั้งสองรุ่นนี้นะคะ ยังให้ความคุ้มค่า ด้วยการรับประกันมากกว่าถึง 5 ปีหรือ 50,000 กิโล yamaha เป็นแบรนด์แรกนะคะ ที่ให้ความคุ้มค่าในการรับประกันที่ยาวนานแบบนี้ เพราะ yamaha คือสินค้าคุณภาพที่ชาวไทยให้การต้อนรับมาอย่างยาวนานกว่า 60 ปี และที่สำคัญนะคะ เมื่อออกรถ yamaha กันแล้ว คุณผู้ชมอย่าลืมรีบที่จะไปลงทะเบียน NMAX YECVT Journey ณ จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งทางบริษัทไทย yamaha มอเตอร์ภูมิใจนำเสนอที่จะพาชาว NMAX นั้นไปรับลมหนาวแรกชิลๆกันเลยทีเดียว และคุณผู้ชมสามารถติดตามกิจกรรมต่างๆ จาก yamaha ได้ที่ Facebook Yamaha Society Thailand ส่วนช่วงที่ 2 ของรายการนั้น เรามีกิจกรรมสำหรับชาวบิ๊กไบค์โดยเฉพาะสายสปอร์ตตัวจริงห้ามพลาด แต่ตอนนี้ต้องพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ค่ะ